ถ้ามื้อนี้บ่จัดการก็จะเป็นของเขา มันยังไงค่ะ
ก็มันบ่แม่นว่าเป็นของเขาดอก ถ้ากูบ่ได้ไม้มาใส่มื้อนี้กูสิเอาเจ้าของไม้นั่นน่ะเขาไปลุ่มอยู่พุ่น หมายถึงว่าเอาคนร่วมโตหลายๆเราเขาไปป่าไม้ ฝ่ายนึงก็ไปอัน ประท้วงผู้ว่านำ คือสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่มันบ่แม่นว่าเป็นโทษเป็นหยัง เฮาก็เฮ็ดถูกต้องเบิดทุกอย่างแล้วหาเรื่องว่าเฮาบ่ได้รับอนุญาตจากป่าไม้มันบ่แม่นรับอนุญาตจากป่าไม้หม้องนี้มันเป็นสปก.สำนักพุทธก็มาเปิดให้เฮาแล้วเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดมาเบิด ผู้ใหญ่บ้านหรือแม้กระทั่งป่าไม้หรือสปก.ก็มาเบิด พูนเฮาเปิดตั้ง3 ปีที่แล้วพุ่น บัดนี้มาลื้อใหม่ว่าให้เฮาไปเฮ็ดใหม่ แล้วเอากฎหมายว่าป่าไม้มาทับเฮาใหม่ เลยเป็นเรือลั่งกันมาเท่าเดี๋ยวนี้
ดำเนินการใหม่ทั้งๆที่มันแล้วไปแล้ว
มันแล้วไปแล้วเปิดไปแล้วเขาว่า อันนั้นผู้นั้นเกษียณไปแล้วให้เฮ็ดใหม่พะนะ <laughs> นี่แหละจังซั่นแหละก็คือเขาแง่เรื่องนั้นจริงๆนั่นน่ะ บัดนี้โต เบิ่ง คนในบ้านนี้ ลูกเขยเขาเป็นป่าไม้ ก็บ่แม่นหัวหน้าอิหยังดอกธรรมดาพนักงานป่าไม้ ส่วนลูกสาวที่ว่านี่ก็เป็นลูกจ้างชั่วคราว สมัครทุกเดือนหรือทุกปีจังซี่นะ แล้วก็พวกนี้กันมันมีอาฆาตกับหลวงพ่อไว้แล้ว ก็เลยใส่พวกนี้เป็นเครื่องมือในการทำลายบ่จะให้เฮ็ด บ่ให้เฮาสร้างวัดบ่ให้เฮาเฮ็ดหยังมีหยังขวางเอาเบิด ถ้าเฮาก็ เลยว่าถ้าสองคนนี้บ่ออกจากป่าไม้ป่าไม้ก็สิถูกเป็นเครื่องมือใส่ เดี๋ยวกันเนาะเดี๋ยวกัน เดือนนี้มันมาจากเทื่อละ2เทื่อละอยู่นี่2เทื่อ3เทื่อไปแล้ว
เฮาสิจัดการ
ตอนนี้คืออายัดไม้เฮาไว้เฮาสิเอาไม้
เฮาสิจัดการเขาจุดใดค่ะพระอาจารย์ในเสียงที่เฮาสิจัดการกับเขา
ถ้าอยากให้มันแล้วก็แค่
คือเรื่องใดค่ะ
เอาคนสองคนนี่ออกได้ พอคนสองคนอยู่ในบ้านนี่เป็นลูกบ้านนี่ เป็นคนที่อาฆาต
โอ้เขาผูกใจเจ็บ
เขาผูกใจเจ็บ
เป็นเจ้ากรรมนายเวรของหลวงพ่อ
มันบ่แม่นแค่นี้เด้ผู้ใดว่าอาตมานี่เข้าตู้ใส่แล้วใจหาเฮาก็โฆษณานั่นนั่นนี่นี่ไปเบิด
อยู่บ้านนี่เลยจิค่ะ
คนอยู่บ้านหนองตะไคร้ แต่คนที่มันคนผู้อื่นบ่กล้าเฮ็ดแล้วยังพวกนี้ที่อาศัยว่าเจ้าของเป็นป่าไม้
โอ้ แต่ว่าก็บ่ได้ตำแหน่งใหญ่โตอีหยัง
บ่เดียวลูกจ้าง
แค่เป็นข้าราชการประจำนี่ค่ะ
ชั่วคราวกับผู้นึงก็เป็นลูกอันข้าราชการอยู่ผู้นึงอะนะ
จ้างปีต่อปี เขาจ้างปีต่อปีค่ะ
จ้างปีต่อปี
อ๋อ
แต่ว่าหาวิธีโดยอาศัยอำนาจหรือตำแหน่งอันนี้มา ทุกอย่างเฮาให้ความร่วมมือเบิด
หลวงพ่อคะเขา นามชื่อเขานามสกุลนี่หยัง
เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อ
ใจเย็นคุณใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็น
ต้องฮู้จักชื่อนามสกุล
ทุกอย่างคือเฮาร่วมมือเบิดแต่ว่าก็บ่เลิกบ่แล้วยังมีความกลั่นแกล้งเดี๋ยวก็เอกสารไม่ครบเดี๋ยวก็ไม่ครบส่งไป15ฉบับว่าไม่ได้ผมไม่ได้เห็นเอกสารเลย ก็เลยก็ต่อไปนี้เฮาสู่เฮาบ่ต้องส่งหยังกับมันเพราะว่าเฮาเปิดแล้ว หมายถึงว่า ปีพ.ศ.ใดล่ะ เปิดแล้วเปิดจัดตั้งเป็นสถานที่พักสงฆ์แล้วจะเฮาไปเฮ็ดไหมบ่เฮ็ดแล้วก็เลยว่าสู้กันเอาเนาะก็เลยว่าจังซี่
สู่เขาแล้วนะเขาสิสู่ในทางไหนค่ะ
เดี๋ยวสิ อย่าถามสิใจเย็นๆ
ตัวนี้เฮาบ่สู้แล้วตัวนี้หมายถึงว่าเฮาเปิดแล้วเศร้าบ่ต้องไปตามน้ำมัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ถ้าคนสองคนนี่นั่งอัน ยังหยังล่ะ นั่งหยังไว้ปะ
วันทาค่ะ
กัน บรรท่าบ่ กับผัวมันนั่นน่ะ
ผัวมันปาไม่รู้จักต้องถามสอนค่ะ สอนจึงหูจักค่ะ
ไปค่อยดึงผู้นั้นดึง หน่วยงานนั้นนั่นนี่มารวมกับเจ้าของแล้วก็มาใส่ ในการขับไล่เฮาเฮ็ดมาเปิดวัดนี่มา4 ปีนี้แล้วมั้ย ก็สิมาอิหยังกระดอกแหละนะ แต่ว่าถ้าคนสองคนนี้ออก ก็สิบ่มีปัญหาเพราะว่าหัวหน้าเราก็บ่ฮู้จักหยัง ผู้หนึ่งแต่งเรื่องสร้างเรื่อง สร้างเรื่องสร้างสถานการณ์
ค่ะ
ก็ผูกอาฆาตเบิดผู้ใดไปเถียงพวกแอดมินอิหยังแค่เขาไปอธิบายก็ว่า
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไปที่ไหน เดี๋ยวต้องหาเขียวโอเค
อืม
ส่วนนั้นหัวหน้าเขานั่น เบิ่งแล้วนั่นแล้วก็มาตามเขาเรียกร้องจังซี่นะ
มันก็ ค่ะก็
บ่แม่นว่ามีอิหยังดอก
แต่พอมีเรื่องก็ลงมา
เราบ่มีอีหยังก็ต้องมาเบิ่งซื่อๆ
ก็มาเบิ่งซื่อๆ
คือแต่ผู้นี้อยากแค่แง่ให้หลวงพ่อนี่เดือดร้อน
แล้ว
บ่ให้มีความสุขได้ตัวนี้
บัด มัน ไปเอาเจ้าหน้าที่สปก.เอา ตำรวจมาเมื่อวาน มา30 กว่าคน
ชาวบ้านดิค่ะ
สปก.เจ้าหน้าที่ออก
สปก. ก็มีป่าไม้ก็มี แล้วก็สิว่าจะเอานักข่าวช่อง3 ยังมา
โน้สิสร้างเรื่อง
บาดนี้ตำรวจนั่นน่ะเขาโทรสกัดไว้ นักข่าวก็บ่ให้ออกไปตำรวจบ่ออกไปเขาฮู้ดีว่าเฮาเฮ็ดหยัง ตำรวจมาพึ่งพาเฮาอยู่เฮาก็พึ่งพาเขาอยู่
ค่ะ
เฮาอันนั้นนำกันอยู่ในส่วนนี้ เขาเข้าใจ แต่อีนี่เนี่ยบ่ยอมเลิกแล้ว
จะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้
เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นลูกจ้างปีต่อปีดอก
ใน หลวงพ่อคะเรา
เป็นลูกจ้างแต่ว่าเป็นประจำคนหนึ่ง
ประจำคนหนึ่งเป็นผัวเพิ่น
ในสิ่งที่หลวงพ่อเห็นนี่คือขอให้สองคนนี้ยุติทุกอย่างจบหมดเลยแม่นบ่ค่ะ
น่าจะเป็นจังซั่นแหละ
อ๋อ
เพราะ วัดเฮาก็เปิดตั้ง3 ปีแล้วนี่ปัญหาก็มาลื้อปีเดียวนี่แหมปีนี้นึงเด้นี่
ค่ะค่ะ แล้วหลวงพ่อผู้ใดสิเป็นผู้จัดการให้เขานี่จัดการได้ในสิ่งที่หลวงพ่อ
มันบ่ทันได้มีไผเลยว่าถ้าเฮาได้คุยกับ
กับเขา
พ่อกอง ผู้อันเพิ่นดำเนินงานนี่ก็ใส่ หรือไอ้แต้วหรือพ่อกองจังซี่ถ้าก็ไปผูกอาฆาตเขาอีกมันเก่งนักเหรอก็ใส่เขาอีก
ทางวัดมันออกไปบ่ได้
อ๋อถ้ามีทางเดียวของเราต้องออกไปเนาะเขาบ่รู้จักเรา
เราต้องออกไป ไม่รู้จักก็ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร
แม่นแม่นหมู่เราจะเขาเจ้างงค่ะ
เพราะใช่ไงเราเป็นคนที่ไม่ได้
เขาไม่อยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่
แล้วเราไปจัดการ
ทีนี้
เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเฮามี
จะดูดีกว่า
คนที่รู้จักที่ใหญ่กว่า
ค่ะ ใช่
หมายถึงที่ใหญ่กว่านายนะ
นายนี่
คือเขายุติก็คือเขา
เพียงแต่ว่าให้เขา
ฮู้จักก็กรมป่าไม้ค่ะใหญ่กว่ากรมป่าไม้คนที่อยู่
เดี๋ยว
ให้เขาโทรคุยกันว่า
อำนาจเจริญ
ถ้านางอันนี้อยู่เจ้าสิมีปัญหาตลอด แต่ว่าทางมันตรวจการแผ่นดินก็ลงมา มาศูนย์ให้เฮาตอนเรื่องตรวจการแผ่นดินฟ้องไปฮอดตรวจการแผ่นดินตลอดฟ้องเบิดนี่
โอ้ เจ้ากรรมนายเวรหลวงพ่อ
เป็นอยู่บ้านน้องใกล้ๆเลยสิครับ
เราใกล้ๆนี่อันคนพนักงานเขานั่น แต่หัวหน้าเราก็อยู่ข้างในอยู่แหละ
ครับตัวเป็นคนอยู่คนของคนไหนอยู่หนองตะไคร้
นั่นแหละ
ตำบลหนองตะไคร้
เรียกว่าให้
เขาพูดจากสื่อเขา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเช็คกันเลย
จันทาถามพันธ์
นั่น
หลวงพ่อ
ผัวเพิ่นสว่างได้บ่
ข้าน้อยรู้จักแต่ชื่อเล่นมัน ชื่อเล่นมันบ่ผิดแต่ว่าชื่ออีหลีข้าน้อยจำบ่ได้เขาก็ประกาศอยู่ผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่แต่ว่าข้าน้อยจำบ่ได้จ้ะ
ชื่อประคองหรือเปล่าพ่อคะ
จักแล้วมาถามเขาเขาสิจักบอก
จันทาจันทาถามพัน
คุณไง
จันทา
จันทา
จันทาถามพันธ์
แค่นี้ก็หูแล้ว
วันท่าแม่นบ่วันหรือจัน
ขาค่ะขา
ขา
วันหรือจัน
วันกับวอแหวนค่ะวอแหวน
วันทา
แม่นค่ะวันทาถามพันธ์
ก็เป็นแค่ลูกจ้างปีต่อปีซื่อๆดอก
ปีต่อปีแต่ว่าปากเขานอกเลย
เจ้าเก่งเด้
ปากครับ
พ่อก็เคยเป็นนั่นนายกอบตรองนายกอบต
เขาเก่ง
เขาคล่อง
เขาคล่อง
แบบนี้มา
เขาคล่องไม่
สองสมัยติด
ทองพี่
เขาก็คือเป็นที่ไว้ใจของชาวบ้าน
เป็น
ก็
แล้วมันข่มเหงชาวบ้านเลย
ไว้ใจของชาวบ้านก็เลย
ความจริงแล้วบ่แม่นเด้อข่มไปเบิดตลอดคนเขาเดี๋ยวนี้
ก็ คือตอนหากับเงินครับ แล้วก็หาชาวบ้านกับเงิน
แม่น กับเงินแม่น
พอหลังจากได้แล้วก็ตอนนี้ก็เอาเงินชาวบ้าน
ก็ต้อง
เอาคืน
คืน นี่คือนักการเมือง
โอ
นั่นแหละนะการเมือง
กับมื้อนี้พอตัดจบก็จบมื้อนี้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรไปหาแขกให้แขกประสานไปหัวหน้าเขาอยู่ข้างๆ
ก็
อ๋อ
ให้หัวหน้าเขาคุยเอา
อันเรื่องนี้ พอกองพอคูณ
ให้หัวหน้าเขาคุยเอา
อ๋อแขกกันหมู่คุณน่ะ
ใช่
จะเอาอันหนังสือที่ว่าที่ปิดโฉนดที่ดินที่ตัดไม้
ครับผม
ไปยื่นกับเขาเพื่อเขาสิปล่อยอายัดไม้เฮา ก็เขามาอายัดไว้ตั้งเมื่อวานนี่
อ๋อไม้จากตรงนี้
ไม้ที่เฮาอัน
ที่อยู่ในเขตนี้
อยู่ในที่พื้นนี่
ตัดจากพื้นนี่ครับ
คนบริจาคมานั่นน่ะแล้วเฮาสิไปจำได้บ่จะแขวเอามาแต่ทางใดเป็นร้อยเป็นพันคน แต่ว่าเขายังคนต้องหาโฉนดที่ว่าซั่นสิจับแล้วบอกมาจับกูนี่ แล้วซั่นก็มาฆ่ากูมันจังแล้ว
หลวงพ่อบอกง่ายๆเนาะ
ครับผมเดี๋ยวมันนี้จะแวะขอหาแขกกัน เดี๋ยวโทรหาหัวหน้าเดี๋ยวคุยกัน
หลวงพ่อ บ่ได้ยินอยู่บ่ได้มื้อนี้วันว่ามื้อนี้วันเกิดก็เลยว่าผู้ยอดว่าเนี่ยอ๋อมื้อนี้วันเกิดฉันกันหลวงพ่อคะอัน ผู้นี้เกิดมื้อเดียวกับ ในหลวงรัชกาลที่10แต่ว่ามันมื้อเดียวกันวันที่ค่ะ
วันที่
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 ตรงกันวันที่ตรงกัน
28 วันนี้ผู้ยอดนั่นวันที่3ไปตรงกับเมียของในหลวง
ในหลวง
ก็เรียกว่าเอ้าว่านี่เรามองอยู่ที่ซอยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเคยบอกพระอาจารย์ว่านี่ยายชู่ตายอดจำได้เด้อฟังเลยว่าชู่ยอดไปซอยเมืองใดชนะเมื่อทุกหมอง พอเฮาเอามื้อนี้มื้อเกิดของเฮาให้วัด เฮาสงบสุข มันทำลายเพิ่นมาด่วนแล้วก็ให้มันยุติซะมื้ออื่นกับมื้อดับไม่วางสิมีหยังก็ไปคุยกับมันให้มันรู้เรื่อง
บ้านตานี่ก็ได้เรียนสองเรื่องนี้เลย
ซอยหลวงตานี่เนี่ยเรียกเอารูปหลวงตาแล้วคุณแม่จันดีมากนี่
สังฆราชนะฮะสังฆราชที่เอาสมเด็จเกี่ยวขึ้นนะ
น่ะ
เออ
ตอนนั้นทักษิณกำลัง
ตอนนั้น
ลาไล่ซื้อนี่ก็ไปเด้ไปเสียงทำเข้าไปในสภาค่ะ
นั่นน่ะ ไล่ซื้อผมนำไล่ซื้อลงไปรัฐสภาไป
ฮู้อยู่อันตอน
ครับผม
ค่ะนั่นแหละ
ลากสมเด็จเจ้าลง
แมนครับ
ก็เลยว่าป้าพ่อ
ไปนั่งอยู่หน้าสภาไปยกธงเยี่ยไหลเขาอยู่นู่น
เราเป็นยังเฮาไปวัดใดเฮาได้จะพอแต่จังซี่เนาะแต่ขนาดหลวงตาว่าเป็น
ปราบบ้าน
หลวงตา
เราเที่ยวที่สองกับเสียงถ้ำ
เสียงถ้ำที่ปลด
ที่รถบ่ให้นี่นั่น
ลดเสียงเพิ่นลง เพิ่นเลยว่าเนี่ยหลวงตาเลยบอกว่า
ก็เลย ไปอีกก็สอน
วิทยุเสียงธรรม
พายาย ค่ะพายายหยงเนื้อเลี้ยงนี่ให้โยมเขานำ
ให้โยมมาสั่นหลวงตาบอก
เพราะว่าหลวงตาเพิ่นห้ามเด็ดขาด
ทางโลกต้องโยม
ทางโลกต่อโยมนำพายายาไปเพิ่นว่า
พระได้ไปอยู่
แต่มันจุติแม่นความเพิ่น
เอาเดี๋ยวเฮาลุย ก็เลยไปประสานทางมหาลัยขอนแก่น ครับผู้ประการวินัยตากับ
ไป 3 เที่ยวจบซ้ำ
จบ
แล้วกับประชาธิปัตย์บ่ได้ขึ้นเท่าเดี๋ยวนี้
นี่จังว่า เรื่องทางโลกให้โยมเฮ็ด
แม่นครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คนในวัดเฮาไปเอาไม้เฮามาทำงานซะก่อนเฮาทำงานบ่ได้
ใช่นั่นแหละก็เห็นแล้วงามให้นั่นน่ะ
ทาง เรื่องทางนี้
การข้างนี้เปิดโอเค
ก็เลยว่าสาธุหลวงตาซอยหลวงซอยหลานเด้อเรียกซอยหลวง
ก็เลย
แต่คุณ
โพดมือขึ้นเดี๋ยวจน3 ทุ่ม
แม่จันดีซอยหลานเด้อถือว่าเพิ่นหลานหน่อยอยู่นำเวลาสิ
ก็เลยโพดแล้วว่า
คิดไปค้นกันเนี่ยคือเห็นว่าเคยได้ไปซอยเพิ่นนะก็เลยว่านั่งมาตลอดทางหลวงตาซอยเอาคุณแม่ไปนำเอาไปปราบมาร
ไปกัน ไปซอยพระอาจารย์เด้อไป
ปราบมาร
ปราบพวกมารทั้งหลาย
แล้วก็นั้นก็จะเข้าไปเรื่องนี้ค่ะไปคุยกับเพิ่นเบิ่งค่ะ
ครับผม
เขาสิบอกกับเฮาว่าเขาสิเว้าแนวหนึ่งแต่เขาเฮ็ดแนวหนึ่ง
ค่ะคือเขาปีนนั่นสิคือจังอันบักไบเดนเนี่ยว่าสิอยู่สงครามว่าโดยยิงเขานั่น
เก่งๆ เออแบบนั้นแหละ
ในฝรั่งซะนี่วันนี้ดีฟอร์ย้อนนั่นนี่เด้พระอาจารย์มันลงแล้ว
เฮายอมเฮาซื้อมานานแล้วพอแล้ว
ค่ะ
ความเมตตาบางอย่างใส่กับมารบ่ได้
บ่ได้ค่ะ
ใส่กับคนพาลบ่ได้
มันเหยียบข้อค่ะ
หลวงตาก็เอิ้นอีพ่อ
ค่ะ
ย่านี่ก็เอิ้นอีแม่เลยเด้นี่
ค่ะนั่นล่ะเพิ่น
เอิ้น อีแม่บ่เด้นี่
คือจะได้